ไม่อะคือกูอยากดูแชทอะ มันเอาแชทออกมายังไงวะ Multi View Doc Status บี เอส ไม่ใช่ เออนี่ไงแชท นี่ไงแชทเราก็เลือกทั้งหมด แล้วก็ browse ไม่ใช่ดิ มันดึงแชทออกมายังไงวะ ไม่ได้ใช้ โอ บี เอส นาน Capture Display Slide Show Scene เหรอ เดี๋ยวแก้ปัญหาทางเทคนิคแป๊บ ไม่เบื่อตัวเองเวลาไอว่ะ เล่น tutorial ดีกว่า Begin mission. Welcome back, Commander. We going to show you how to your build base and train to for battle. อันดับแรกให้คลิกซ้ายที่ Refinery ก็คือ Refinery คืออะไรวะ Refinery Resource อ่า เก็บแร่ เพราะฉะนั้นก็ต้องวาง วางแบบนี้ โอ้ วางใกล้ไม่ได้ด้วย ต้องวางอย่างนี้
Constructing.
อือฮึ ตัวอย่างที่สร้างจะใช้ค่า resource <coughs> เหมือน อาร์ อี นี่ A เหมือน R อาร์ เอ เลย Z เนี่ย แล้วก็ไปเก็บเงิน ในบ่อน้ำมันมีน้ำมันอยู่ มูลค่าหมื่นหกดอลด้วย โอ้ Training to Barrack
Constructing.
Construction เฮ้ยเขียนเกี่ยวอะไรวะ Construction Building มันเกี่ยวอะไรวะ เสียงคุ้นๆ
Barracks complete.
อ๋อ ยูริรีเวนจ์ แล้วเสียงของฝั่งยูริ เออเฮียแม่งคล้ายกันเลย
Ready for on the way.
หมุนได้ไหมไม่ได้ โอเค อยู่
Let's roll. Yes, Commander. Departing.
อ๋อ สร้าง สี่ เอ็ม จี โอเค แค่นี้พอ
Locked and loaded. Machine gun ready. Commander. Ready for on the way. Yes, Commander.
ไปลูก อะไรอะ control อ๋อ มันบอกว่าเลย control คลิกซ้าย control คลิกขวาคือ attack move
Locked and loaded. Moving out. Moving. On the way. Spray and pray.
อ่า
Let's roll.
กด G กด G คือการ P คือ patrol คุ้มกันเป็นขบวน บังว่า control คลิกขวาคือ attack move กด H ค้างคือ รวมพื้นที่นี้ไว้ เข้าใจละ
Mission complete.
<coughs> โอ้ เฮียนึกถึง Red Alert เลยกู ยังมีไฟล์ไหนบ้างเนี่ย มี Overlord กับ Sentinel เราเล่น Overlord กัน อินซีด้วย มีกี่ด่านครับ สิบสอง ด่าน บีฟคืออะไร Is much อะไรอ่ะ Central Command Design เนี่ย Civilian Village เนี่ย Compromise สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่า เอ่อกำจัด เนี่ย เราจะกำจัดแคมป์ผู้ก่อการร้ายออกไปให้หมด อ่ะ Object มีทำละทำลายฐานเอาโพสศัตรูทั้งหมด Build Unit สี่สิบห้า อัน ยกเว้น Harvester Complete Bronze and Silver ภายใน สิบ นาที เนี่ย เอาเนี่ย มีอะไรให้กูบ้านเนี่ย มี power plant มี barrack มี mortar pool เพราะว่าเป็นเกาะ โอเค เข้าใจได้ Let's go คันอะแบบเหนียวอะ <coughs> อันหนึ่งสิบนาทีเหรอ ทันเหรอวะ คิดว่า normal ไม่น่ายาก Welcome Welcome to Overlord Command Your first duty คือภารกิจแรกของคุณ ที่เชียร์ชื่อสถานที่เกาะเล็กๆแห่งนี้ที่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง Request new little outpost you need to be free อ่า Take special action to any deploy forward เอช คิว structure นะ We also training your ability to kill army make you sure you can ปั๊บปึ๊บ If you happen to run into enemy force use the army limited อ่ะฮะ เอากองทัพบดขยี้มัน เนี่ยจนกว่าว่าคุณจะจำกัดมันจำกัดมันไม่ว่าไงก็ตาม อ่ะ ฐานแร่อยู่นี่ขอบคุณมากนะ เอาไว้
Engines ready. On the move. Got it.
คำถามแรก มีฐานแร่ตรงไหนบ้าง อ่ะ ตรงนี้มีฐานแร่ ตรงนี้มีฐานแร่ ฐานแร่มีตรงนี้ที่หนึ่ง
Yeah, scouting ahead.
Refinery complete.
อ๋อ refinery complete คำถาม
Constructing.
Reporting. Going.
ขยายเมืองอย่างไร วะ
Ready to rock. Moving. Commander on the way.
Witch Barrack มี เฮ้ย นี่ไงมี Harvester โอเคได้อยู่ Mortar Pool อันนี้คือเหลือปะ
Constructing.
Machine guns ready. Orders. Standing by. On the move.
นะ มีตรงนี้หนึ่งอัน
Got it.
ไปทางนี้ได้
Going.
Power plant complete.
Mortar Pool คือโรงรถถัง
Constructing.
เหมือนเล่น Alert ไหมวะ ยิ่งเร็วยิ่งอีนี่
Talk to me. We'll get there first. We'll find them. Ready for orders.
ของเก็บไงอ๋อทหารเก็บเหรอ
Reporting. Moving.
อ๋อทหารเก็บจริงด้วย
Vehicle crate.
On the way. I'm waiting. On the move. Engines ready. Ready to rock. Locking on. Yeah, right on. Commander, lock.
มันยึดได้ไหมอ่ะเดี๋ยว
Commander.
Capture คืออะไร
Scatter! Look out! Bring 'em down! Orders. Got it. Talk to me. Scouting ahead. We'll get there first.
Look at the first. What the fuck?
Ready for orders.
อันนี้คืออะไร Air Transport
Moving. On the way. On the move. Ready for orders. Moving out.
เก็บมา
I'm waiting.
Vehicle crate.
We'll find them.
โอ้ย อะไร
Engines ready. Got it.
เจออะไรกันนะโยม
Going. Moving.
เดี๋ยวอันนี้เป็นอีกหนึ่งฐาน เอาโพสเพราะ ฉะนั้น
On the way.
ตึงไว้ตรงนี้
Yeah? On the move.
ผม mark ธงได้ อ่ะ กูว่าลืมไปเลยว่ามันก็ อาร์ ที เอส นี่หว่า มันก็ต้อง mark ธงได้ดิวะ วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้
Constructing.
เออ แล้วรถเก็บแร่กูไปไหน
Ready to go. Load 'em up. Yeah, heavy load. I'm working here.
Coming through. Motor pool complete. Constructing.
Woo! Out of the way. Hauling gas.
Refinery complete.
อ่ะ โอเค ไอ้เหี้ย หลักการนี้ยังใช้ได้อยู่ สามารถสแต็กกันได้
Refinery com- Constructing.
Talk to me.
Construction complete.
Course.
Motor pool complete.
Ready for orders. Going.
Constructing.
Standing by. Fire at will. Reporting. Opening fire. I'm waiting. Hit and run. Ready to rocket. Rockets launched. Engines ready. Right on. Gotcha. Commander.
Motor pool complete.
Orders. Moving. Yeah. Strike now. Talk to me. Scouting ahead.
Fire.
We'll get there we first. Got him. Hit and run. Gotcha. Ready for orders. Strike now. We'll find them.
ตามนี้ออก
Constructing.
Construction complete.
Huh? Load 'em up.
ไม่ไปอันนู้นวะอันนี้ดิ ไอพีก็มีตั้งเยอะไอ้สัส
Constructing.
ทันไหมวะอีกหนึ่งเหรียญเนี่ยฮะ
I'm waiting. Course. Right on.
Barracks complete. Low power.
อ่าเรียบร้อยไอ้สัตว์ เพลินจิตไปหน่อยเฮียไฟฟ้าหมด
Constructing.
เนี่ยทุกอย่างช้าลง ไม่ได้เล่นเกม Star Red Alert นาน
Power. Constructing.
Engines ready. Scouting ahead.
Power plant complete. Constructing. Power plant complete.
Yeah, we'll get there first. We'll find them. Talk to me.
Motor pool complete. Constructing.
เหี้ยโคตรไวสัตว์เดี๋ยว จาก Product Time สามนาที
Barracks complete.
บ้าไร complete
Constructing.
หนึ่งนาทีทันไหมวะ
Ready for orders. Fire.
Barracks complete.
I'm waiting. Course. We got him.
Engines ready. Yeah? Hit and run. Talk to me.
ไว้ทัน คิดว่าจะไม่ทันแล้ว ทันเฉย เลยสลีแท้ที่เด่น is not a good first impression กัปตันนะฮะ
Mission complete.
Mission complete โอ้ยมีเลเวลของ unit ด้วยนะ เพิ่งเห็น เนี่ยไปด่านที่สอง มีทั้งหมดสิบสองด่านทนทน unlock อะไรอ่ะ รถถัง actually tank อ๋อ โอเค จากเราตีรอบเสร็จปุ๊บ เราจะต้องมาตีตรงกลางก่อน โอ้เดี๋ยวนะ Complete bronze and silver with ten minutes สิบนาที สิบนาทีอะนะ ห้าไปละ <coughs> เฮ้ยสิบนาทีเลยเหรอ เนี่ยรอหาผู้เล่นทางบ้านมาเล่นด้วยแล้วกัน เรามาเป็นเล่นคร่าวๆ มี mod ด้วย มี versus versus มี skirmish มีออนไลน์ มีใครเล่นบ้างไหนดูออนไลน์หน่อยสิ ไม่มีเลย บ่มีผู้ใดเล่นเลย เดี๋ยว quick match ไปเลือกระหว่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเล่น